สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะหลังจากที่เราไม่เจอ อ่าน้องมีบุญเนาะ
จ้า
น้องมีบุญมาหลายวันเลยใน เอฟ ซี ทุกท่าน เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดแผลน้องหมาหายดีหรือยังนะครับ
ไม่หรอกไปเลยละ
เฮ้ย หายเป็นปิดทิ้งเลย
ใช่
ท่านผู้ชมดูดูผมจะซูมให้ดูนะท่านผู้ชม ตกสะเก็ดแล้วเนาะ
จ้า
หายเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปกินอิ่มแล้ว
โอ้ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จอีกหนึ่งตัว
ไปกินทั้งไก่ย่างทั้งขนม
นะครับ วันนี้พี่เฟื่องเอาอะไรมาให้มันกิน
ไก่ย่างข้าวเหนียวแล้วก็ขนม
อ๋อ
เมื่อวันก่อนน่ะมาแล้วเราก็ไม่มีอะไรมาให้เนาะ
ครับ
น้องเขามาไม่ได้กินอะไรเลยทีนี้ก็ให้กินข้าวเหนียวเปล่าๆเขาก็กิน
อืม
ทีนี้เมื่อวานเราก็ซื้อขนมมานี่แหละเค้กกล้วยหอม
อืม
ก็จะเอามาให้กินไม่เห็นไม่เห็นทั้งวันเลยเมื่อวาน
อืม อืม
เพิ่งเห็นวันนี้ค่ะ
แต่ว่ามันก็ดูดีกว่าเมื่อก่อนนะ
ก็ โอ
ตอ้นตอนแรกมันดูโทรมกว่านี้เลยนะ
ย มันมีแต่กระดูกเดินพันขากันมา
เอ อหายดีเป็นปิดทิ้งนะท่านผู้ชมดู
ใช่ค่ะ
แผลตกสะเก็ดแล้วนะหาย
หายแล้ว
นะ
ก็ได้ก็ได้แอดไนช่วยกันนี่แหละนะคะเอฟ
ช่วยกันกับสองคนนี่แหละเอายาเอาอะไรมาให้
ซี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแอดไนก็ดูแลอย่างดีนะคะเอฟ
ก็ยาแก้อักเสบ ผมก็เอายาแก้อักเสบมาติดรถไว้อยู่นะเผื่อเจอมันก็จะได้ให้มันกิน
ซี ทีนี้ ทีนี้มี เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี เขาส่งยามาให้ด้วยใน
ว่า อ่า
เป็นยาอะไรนะยาสีม่วงอ่ะที่ว่ายากวาดลิ้นอ่ะใช่ไหม
อ่า อืม
เขาบอกว่าถ้าเอาใส่แผลมันอ่ะมันจะไม่มีแมลงหวี่แมลงวันมาตอมเลยนะ
อ
นี่ก็ส่งมาให้พี่เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าในมีถ้าน้องหมาโดนเนาะเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเพราะว่ามันชอบหยดกันเนาะ
ืม ก็ เอาไว้ใช้ในโอกาสหน้า
ใช่ก็ใน
ตอนนี้มันหายดีแล้วก็ขอขอบคุณเนาะ
ก็ พี่ได้ ค่ะ
ทางคนที่ส่งยามาให้นะ
ก็
เป็นไง
มีเนื้อมีหนังเยอะขึ้นเลยนะ
น้อง มีบุญ เป็นไงหายดีแล้วรู้สึกดีไหม เออตอนแรกนะปวดแผลใช่ไหมล่ะ
<laughs>
นอนไม่ค่อยหลับอดีปวดแผลตอนนี้ตกสะเก็ดหายดีแล้วนะท่านผู้ชม
มันหูดังอยู่ตรง้ไหนแอดไหนพอจะรู้ไหม
โอ
พอจะรู้ไหมเขาไปอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้มันไปอยู่ไหนมาฮะ โอ้ดมทักทายกันแล้วเขาบอกว่าถ้าจะจับมันได้นะต้อง จับมันเอาน้ำลาย
เอาน้ำลายมันเหรอ
เอาน้ำลายเรานี่แหละให้มัน
เริ่ม
เออเดี๋ยวมันก็มัน
ชินใช่ไหม
แล้วมันก็จะจำเราได้แล้วก็จะไม่กลัวเรา
อ๋อ โอ้มีแบบนี้ด้วยนะในอ่าเทคนิคของแอดไนนะคะทักษะในการจับน้องหมานะคะ
ใช่ ก็ตอนที่ผมเลี้ยงไอ้หลงก็อย่างนั้นแหละ
อืม
ใช่ง้างปากมาเลยเอาน้ำลายแล้วเนี่ยหยอดลงไปสักหน่อยนึง
โอ้
แล้วมันก็จะจำเราได้ตลอดเลยแหละแล้วมันก็จะ
เหรอ จำกลิ่นใช่ไหม
เอ่อติดเรา
อ๋อนี่
มันก็จะให้เราจับ
ใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะก็น้องหมานี่ก็แอดไนนะคะก็ได้ช่วยดูแลอย่างดีนะคะแล้วก็แอดไนก็ช่วยป้องกันน้องจากนิกกี้ด้วยนะคะเวลามาตรงนี้แอดไนก็จะไล่น้องนิกกี้นะคะ
อันนี้เป็นสูตร น้องวิบูลมา ยังไม่ให้ยังไม่ค่อยให้จับ
น้องมีบุญจะไม่ค่อยกิน
<laughs> อ่ะ เฮ้ยยอมให้จับพี่เฟื่อง
โอ้ยจับได้แล้ว เอามานี่มา
มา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 
นี่นะคะให้แอนไนจับ
โดนจับหัวได้หน่อยนึงแล้ว <laughs> เออมันยังกลัวอยู่
ไม่ค่อยชินนะ อืมกับพี่ก็ยังไม่ค่อยชิน
ขนาดให้ข้าวมันเกือบทุกวันนี้ยังไม่ชินเลย
คือไม่ชิน
ฮะ
จับยาก ยังไม่มีปลอกคอถ้ามีปลอกคอจะใส่ให้สงสารจังเลย นั่นเป็นแบบนี้แหละจับยากไม่รู้ไปนอนอยู่ตรง
มันไม่ค่อยคุ้นกับคนหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
ใช่ไม่รู้ว่า
หรือไม่มันก็โดนทำร้ายอะไรมามันก็เลยกลัว
ใช่ตอนแรกเข้ามาเข้ามาเขาจะมีแบบผ้าแบบพันคอแบบมา หลวมๆมาเป็นผ้าพันเก่าๆ
อืม
ทีนี้พอเราให้กินข้าวกินอะไรไปมันเริ่มมีเนื้ออันอันผ้าพันคอก็เริ่มแน่นพี่ก็เลยตัดออก
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าน้องมันเหมือนตื่นตลอดเวลานะ
น่าจะแบบกลัวเนาะ
ใช่
เบื้องต้นก็หายดีแล้วนะ เอฟ ซี ท่านตกสะเก็ดหายแห้งแล้ว
อือฮึ
นะครับไม่ได้เป็นแผลอีกนะครับก็เป็นข่าวดีเนาะ
จ้ะ
ที่
แอดไนก็ดูแลนะคะเวลาพี่อยู่
รักษาจนหายนะเอฟ ซี ท่านนะ
ก็จะคอยดูแลเพราะว่าวันนั้น คือไม่คิดหรอกว่าแอดไนอ่ะจะเอายามาด้วยนะคะ เอฟ ซี แล้วพอแอดไนบอกว่าเออพี่เฟื่องอันเจ้าจับมาเลยบอกว่าจะมียาบอกเลยบอกว่าเนี่ยผมก็เอายามานะเอ้า
เนี่ยทุกวันนี้ยังติดอยู่ในรถอยู่เลย
ยังติด
<laughs> ย่า ยังยังเอามาอยู่เพราะว่า ว่าจะเอามาให้มันกินนะท่านผู้ชม
ของใครของมัน
นี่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  นี่ยังเอามาอยู่
แอดไนยังเอามาติดรถมาตลอดนะคะ เอฟ ซี
ใช่ยาแก้อักเสบว่า
มาให้น้องมีบุญนี่แหละ
อันนี้จริงไอ้ตัวเนี้ย เขาบอกว่าสามารถแกะออกจากแคปซูลแล้วโรยตรงแผลมันได้เลย
โอ
มันจะหายเร็ว้ให้กินด้วยแล้วก็โรย
หาย โรยด้วยใช่ไหม
โรยด้วย
อ
ผมก็เห็นคอมเมนต์อ๋อมันโรยได้ด้วย
ืม อืมนี่นะคะ
โรยใส่แผล
สุดยอดเลยนะคะ
เป็นไง
เอฟ ซี
ดีขึ้นไหม ไหนขอจับหน่อยดิ
หลายคนก็ดีใจ
จับมือหน่อยเร็ว shake hand
คือหูเขาเหมือนเขาตื่นตลอดเวลา
อืมเขาตื่นเขาไม่ยังไม่คุ้น
แต่ไม่รู้ว่าเป็นหมาของใครนะคะ เอฟ ซี
นะขอจับหน่อยไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม
กลัวกลัวนิกกี้
มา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 รักกันเร็ว
แอดไนก็จะคอยดูแลนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเวลาน้องมีบุญอยู่ตรงนี้นะคะน้องนิกกี้ก็ไม่กล้ามาใกล้นะคะแอดไนก็คอยช่วยไล่นิกกี้นะคะ
อ่านี่นะ เอฟ ซี ท่านก็มันหายแล้วก็ดีเนาะมันก็จะได้ ไม่เจ็บปวดทรมานนะ
โดนไปแล้วนะคะไม่รู้บ้านอยู่ไหนนะคะ ไม่รู้อยู่เขต
โอเคนะเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ รังวัดก็กำลังจะกลับนะท่านผู้ชม
เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด
นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม